ครับมโนกนขกครับ ตอนนี้ออกมาจากพิพิธภัณฑ์นะครับ พิพิธภัณฑ์สิรินธรไดโนเสาร์ เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอข้างในครับ เราก็เลยถ่ายได้แต่ภาพนิ่งนะฮะ ก็ได้ความรู้เยอะฮะ เป็นกระดูกไดโนเสาร์แท้ๆที่ขุดพบที่อีสานนะฮะ อันนี้คือทางออก ทางออกเราก็จะดูแต่รูปปั้นครับ แต่เขาทำสวยครับข้างในนี่เดี๋ยวดูภาพนิ่ง อ่า เดี๋ยวผมทำอัลบั้มให้ดูนะฮะ เป็น เป็นภาพที่สวยมาก นี่คือทางออก ก็ทันสมัยครับ พิพิธภัณฑ์นี้มีทางลาดของ ของผู้พิการครับ มีรถเข็นขึ้นได้สบาย สวยมากครับข้างในคือเป็นแหล่งที่ว่าน่าศึกษาครับ ก็พาลูกหลานมาดูนะฮะ พาเด็กๆมาดู ผมเสียดายอย่างเดียวไม่ให้ถ่ายวิดีโอ เพราะมันความรู้มันน่าจะให้ถ่ายครับผมอะ ไม่รู้ว่าเขา กลัวความลับรั่วไหลหรือเปล่า <laughs> ไม่ให้ถ่าย แต่ภาพนิ่งก็โอเคฮะ เป็นกระดูกไดโนเสาร์แท้ๆเลย ขุดพบที่อีสานฮะ นี่คือด้านออก ก็จะเป็นรูปจำลองทั้งหมด หอยโบราณจำลอง ทางเข้าครับ นี่ทางเข้า ทางออก ทางเดียวกัน นี่คือหอยโบราณครับ แอมโมไซฮะ เป็นสัตว์ทะเลดึกดำบรรพ์ที่สูญพันธุ์แล้วนะฮะ บรรพบุรุษของหอยงวงช้างฮะ ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า หรือ หกสิบห้า ล้านปีก่อนนะ ยุคมีโซโซอิกครับ เป็นหอยผสมปลาหมึก ก็น่าศึกษาครับ ก็พาเด็กๆมาครับ พาเด็กๆมาเที่ยว กัน หินก้อนนี้น่าจะเป็นหินที่ว่าจากทะเลครับ เป็นปะการัง ปะการังลูป ลูป ลิโนฟิมัลัสครับ ไทแลนทินัม อายุประมาณ สามร้อยสิบ ล้านปีครับ อันนี้ค้นพบที่บ้านนาเจริญ อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลยครับ สามร้อยสิบ ล้านปีครับเนี่ย ปะการังด้วยนะครับ อันนี้มันอยู่ในยุค คาร์บอนิเฟอรัสครับ ตอนกลางของช่วง มอสโคเวียนครับ เป็นภาษาปากีสนะฮะ ใครศึกษาประวัติศาสตร์น่าจะทราบ โอเคครับ หอมปากหอมคอครับมโนกนขกครับ ใครว่างก็พาลูกหลานมาพิพิธภัณฑ์สิรินธร นะฮะ พามาดูประทับใจครับ สวยงามมากของแท้ เห็นของแท้ๆครับกระดูกไดโนเสาร์ ที่สูญพันธุ์ไปแล้วครับ ย้ำว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว วันนี้ก็มโนกนขกจัดให้